สบายดี สบายดีพี่น้อง สบายดี FC สุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้เฮาออกมานาพี่น้อง ไปออกมาจอบนานำเนาะ บ่าวสากนเพิ่นก็เอาแนวกินมาเฮ็ดคือเก่าพี่น้องเอ้ย จะได้อีหยังบ่าวสากน
เมนูแปลก
เมนูแปลกเนาะ เพิ่นบ่ทันได้เฉลยพี่น้อง ถ้าไปเบิ่งในคลิปเพิ่นเนาะ
ปีละเทื่อได้กิน
บ่าวสากนคนมักม่วนคัก ถือว่า
สบายดีเด้อพี่น้อง
หากินยากพี่น้อง แบบอาหารอันนี้เนาะ แต่เฮาฟ้าวเฉลย ถ้าไปเบิ่งในคลิปเพิ่นเนาะ
แบบปีละเทื่อ
ปีละเทื่อ กินหลายก็บ่แซ่บเนาะ
ปีละเทื่อ
แต่ก็หายากอีก
หายาก มันเป็นสัตว์ป่า
เฮาสิย่างไปนาของเฮาเองเนาะพี่น้อง นาบ่าวเอเนาะ บ่ได้มาจอบตั้งแต่แล้วพู้น
มาแต่แล้วมาเนี่ยไปจักเทื่อ
บ่ได้ไปพอเทื่อ
เออ พอดีแล้ว
พอดีมาจอบเลยว่ามันสิงามอยู่บ่เนาะ
พอดีก็มาเดาะเบิ่งน้ำไฮ่น้ำนา เมื่อยแล้วก็มากินข้าว
มื้อนี้มากันสองคนพี่น้อง สองอ้ายน้องคือเก่า ทางนี้แหละเนี่ย
บ่แม่นสองอ้ายน้องคากิน สองอ้ายน้องคาเดาะหาหม่องกิน
หาเลาะหม่องกินแต่ละมื้อกะ อู้ ไปทางนี้แหละ
แล้วว่า 300 ปลายบ่รู้ได้ปี
ไผ ก็ได้ลูกเขยก็มาเฮ็ดอันนี้นำ มีแต่งาม มันงามข้าวเนาะ ข้าวข่อยยังสามมื้อก็ถึกอยู่
แล้วที่สอง
แล้วแล้ว
มาแล้วที่ผมซอยเลย
บ่ ทางยามมื้อแลงนกหลายได้หลายมันดง มันกินดอกเขายอดเขา ไปพี่น้อง เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่เถียงพุ้นเนาะ ว่ามีหยังยังถ่ายเบิ่งเป็น
ที่ว่าไผบ่มา
ไผมา ไผข่อยโป้มน้ำเลยอยู่ ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย หลังจากเฮาบ่ได้มาจามนาเฮิงเติบเนาะ
เป็นอะไรกับหน้ายามฝน
เขียวตุ้มอยู่ โอ้ ยังว่าฉันนึ่งไว้แล้ววะ
เดี๋ยวหาแนวกินแน่มาเลยนั่น
โอ้ งุ้มปลาบ่ ไหนได้คลิปหนึ่งงุ้มปลาฮะ
ทั้งอย่างนั้น
ไอ้ทงข่อยดิ หาเป็นนา กินขันกระลกงุ้มเลยได้นะฮะ ในปลามาป่น
ก็เริ่มอยากได้ ช่วงหนึ่งบ่อยากเนาะ ช่วงเฮากินดูแล้ว
นี่ขอมาปกมาสาม
โอ้ เจ้าก็มาถาม
มามื้อเดียว มื้อเดียวก็ไปซะเลย มื้อเสเลย บ่มีเวลา บ่ได้มา พอดีเขามา เขาพอดีแล้ว งามกว่าด้านขี้ดีเนาะ แบบเขาบ้านเนาะ
เออ อันนั้น มันจะมาที่เฉย
อยู่ไหน
นี่ ให้โตจะไทยเนี่ยเนาะ
เออ ครับ เขาว่าหน้าแซงมันถี่ มันบ่อยากดีปานใด
มันบ่เป็นหมาก
มันบ่เป็นหมาก มันเขียวไวซื่อๆ อันนี้เปลือกหนักมันดิ
เต็งเลยเนาะ ยามเช้า ยามเนาะ
ฮอดแล้วพี่น้อง ຖຽງບ່າວເອເນາະ ຍົກຂຶ້ນກວ່າເກົ່າ ສູງກວ່າເກົ່າ ເພາະວ່າປີກາຍນ້ຳຖ້ວມຢູ່ບໍ່ໄດ້ ກໍເລີຍເອົາຂຶ້ນອີກໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ໂອ້ ຄັກແລ້ວ. ໂອ້ຍ ອູ້ ລືມອູ້ເວີຍ. ອູ້ຈະໄປໃສເອ?
ຢູ່ເຮືອນອ້າຍດອນພຸ້ນ ເອົາໄປເປັນ 2-3 ເດືອນນະ. ເບິ່ງນ້ຳຫ້ວຍພີ່ນ້ອງ. ໂອ້
ໂອ້ ກໍບໍ່ຖືກແນ່ເນາະ ອີກຕົວໜຶ່ງເນາະ
ນ້ຳພໍດີໄດ້ຢູ່ນີ້. ເຮັດອີຫຍັງ? ເອີ ມັນເຄັ່ງປານໃດ ມັນຊິຖືກບໍ່?
ໂອ້ ເຄັ່ງແລ້ວມັນຍັງຢູ່.
ຫາຄວນຊຸບເຂົາເນາະ.
ຄວນຊຸບເຂົາມັນກ່ຽວ. ນີ້ມັນອັນນີ້ນະພີ່ນ້ອງ ເຂົາແບບເຂົາລັກງູ.
ຫັນຂຶ້ນມາທຸນບໍ່?
ມັນແບບງູມັນລອຍເພື່ອຕາມລິມນ້ຳນີ້ ມັນເຢັນມັນຫຍັງ.
ຂຶ້ນມາ ຄວນຊຸບເຂົາເນາະ.
ຫົວຊຸບມັນກ່ຽວເລີຍ.
ຄັກເລີຍ ລ່າງງູສິງແບບນີ້ເນາະ ຂ້າກໍເຄີຍເຫັນ. ໃຫ້ພັກຜ່ອນກ່ອນ ຈັກໜ້ອຍຫິວໆ ຈັ່ງເຮັດກິນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມີແຮງແລ້ວໄດ້ມາຈອບໜ້ານະ. ບ່າວສາກົນເພິ່ນເອົາງູອຽນສິງພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຊື້ມານຳຊາວບ້ານເຂົາໄປຫາເນາະ.
ເມນູແປກໆ ປີລະເທື່ອໄດ້ກິນວ່າ
ແມ່ນບໍ່?
ເອົາເກນອອກເນາະ.
ໂຕໃຫຍ່ເຕີບໄປນີ້.
ພໍດີ ພໍດີອີ່ມສາມຄົນ. ສອງສາມຄົນ.
ເຮົາເຜົາໄຟເນາະພີ່ນ້ອງ ເຜົາໄຟເພື່ອຂູດເກັດມັນອອກ. ຜູ້ໃດບໍ່ກິນງູສິງ ຫຼືວ່າບໍ່ກິນອຽນສິງ ຂໍໂທດນຳເນາະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າທາງຝັ່ງລາວເຂົານິຍົມກິນເນາະ ບໍ່ຜິດກົດໝາຍຫັ້ນນະ ເຂົາຍັງຫາກິນໄດ້ຢູ່. ນີ້ຂູດງ່າຍດີເນາະ ຖືກໄຟເນາະ. ໂອ້ຍ
ຖ້າເຮົາໄປຕົ້ມມັນຊິຜຸ ເກັດມັນຊິຜຸໃສ່ໝໍ້
ມັນກໍບໍ່ເປັນຕາກິນແມ່ນບໍ່?
ເປັນຕາກິນ.
ອີຫຍັງອະ ຫຳມັນບໍ່ຫະ?
ຂ້ອຍມັນ
ຕົວຜູ້ບໍ່?
ຕົວຜູ້ນີ້ຊ່ຳນີ້ແຫຼະສູງສຸດ.
ໂອ້
ໃຫຍ່ສຸດເລີຍ.
ໂອ້ ຂູດອອກງ່າຍດີບໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວມາຖ້າເບິ່ງບ່າວສາກົນເພິ່ນຊິເຮັດເມນູອີ່ຫຍັງເນາະ ຖ້າເບິ່ງກັນພີ່ນ້ອງ. ເຮົາຂູດແລ້ວກໍ ຕອນນີ້ເຮົາ ບ່າວສາກົນເພິ່ນກະຂົ້ວຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຈີກເປັນຕອນເປັນຕອນນ້ອຍໆເນາະ.
ເນື້ອແບບ
ເນື້ອມັນໃສດີໄດ໋.
ຊີ້ນຂາວດີເນາະ.
ຊີ້ນຂາວທັງຫອມບາງທີ. ດຽວເພິ່ນຊິມາຊອຍນີ້ ນີ້
ເຮັດຕອນພໍດີຄຳເດ້. ຄັນຊັ້ນບໍ່ທັນຈະໄດ້ເຈົ້າກິນໄວ້.
ໃຜ? ໂອ້ ຫິວເຂົ້າຢູ່ນີ້. ເຂົ້າຜັດແນວນີ້ແຕ່ວ່າເນາະ. ຫາກເສັ້ນຊ່ຳນີ້ໄດ້ພໍດີກິນ ບໍ່ນ້ອຍບໍ່ໃຫຍ່.
ໜ້ອຍນະກໍແຊບ. ມັນຕ້ອງເຮັດກະໂດດເລີຍ.
ຄົ້ນຫາຕອນຍາກ.
ອັນນັ້ນກໍເສັ້ນໝີ່ເນາະ.
ເສັ້ນໝີ່ຂາວໆຮະ.
ນີ້ເນາະ.
ໂອ້ ຄັກວ່ະ.
ຂໍອະນຸຍາດໃສ່ມືເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ເຮັດດູນະ.
ເຫັນເນາະ.
ຄັກເນາະ.
ໄດ້ແລ້ວ.
ເຮົາຊິເຮັດເມນູຫຍັງກິນນີ້?
ຊົ່ວ
ຊົ່ວງູສິງ.
ຊົ່ວອຽນສິງ.
ຊົ່ວອຽນສິງ ບ້ານເຮົາເອີ້ນງູ.
ລາງຄົນເຂົາກໍເອີ້ນງູ ລາງຄົນກໍເອີ້ນອຽນ.
ເຮົາເອີ້ນອຽນສິງເອົາ ມັນດູດີກວ່າກັນ. ປາໂທ້ มารอลุ้นกันพี่น้องว่ามันก็แซ่บอยู่แล้วล่ะฝีมือบ่าวสากน เพิ่นบ่เคยว่าบ่เคยพลาด
ว่าหน้าตาสิออกเป็นหน้าเป็นแนวใดนะ
รอลุ้นกัน ทางนี้เฮาก็
หม้อน้ำต้มตัวนี้เฮาสิเอาออกก่อน เพราะว่าเฮาสิเอาหม้อตัวนี้เจียวซี้นมันเด้
โอ้ เฮาสิผัดน้ำมันก่อนนะแต่ว่า โอ้ โอเค น้ำมันอยู่หั่นเด้
มา เอาน้ำมันมา
คักว่ะ เป็นเวลา 3 โมงแลงแล้วพี่น้องเอ้ย ทางนั้นเฮาก็เปิดน้ำไว้อยู่เนาะ เดี๋ยวเฮาเมือจั่งสิปิดเอา
มาไวเนาะ
ฮะ แล้วพี่น้องเอ้ย ถ้ามันผดนี่จะใส่ผักเนาะ ผักขาด ผักหอมป่น หอมบั่ว ครบสิทธิ์ ครบสูตรพี่น้องเอ้ย
ครบเครื่องเลยนะ แบบคันเขาเฮ็ดหั่นแบบบ่คาวนะพี่น้อง
เห็นบ่
แบบมีแต่ย่านแต่ว่าคาวเดียวเบิด แบบเพิ่นว่า คือว่าอยู่ที่มันสิกรีดซื่อๆ
ซิมมา
มันเบิดอันนั้นน่ะ ซีมมันก็แซ่บเลย บ่แม่นซีมเลยนี่ ตอนใหญ่เลยนะ
แซ่บบ่
ก็
โอ้ คือน้ำลายนำอยู่ทางนี้ก็
ครับเขา
ซั่วงูสิงพี่น้อง ซั่วเอียนสิงเนาะ ฝีมือบ่าวสากนเฮ็ด เชื่อใจได้พี่น้องเอ้ย แซ่บทุกเมนูเพิ่นเฮ็ดเนาะ เฮ็ดหยังขึ้นออกมาก็มีถือว่าแซ่บ บ่เคยผิดพลาดว่าสิเค็มสิจาง บ่มี
พอดี
พอดี สมกับเป็นบ่าวสากน คนมักม่วน มักเฮ็ดของกินหั่นนะ
ข้อยแบบมีสปิริตในการเฮ็ดของกินแล้วก็ม่วนซื่นไปเลย
ลงฮะ
เอ้า
โอ้ย หอมขิง คักเนาะ
ถ้าใจก็ใส่ได้หลายเลยขิง เพิ่นสิเลือกอะไรขิงนี่นะ
ยังอยู่บ่
ที่เขาเก็บมาเท่าไหร่นี่ โอ้ เห็นบ่
3 โมงเลย
อันนี้ก็ตัดข้าวเลย
ท้องห้องจอกจอกอยู่ ยิงเขาอยู่เดียวนี่ ผักจนเต็มซ้ำ โอ้ สองคนทำสิกินเนาะ ถือว่าไปกินกับแกล้มเหล้าแกล้มเบียร์นี่ก็ได้แล้วพี่น้อง ก็กินเหล้ามานี่ก็มาซดอันนี้ โอ้ จะมาเข้ากันคือหยังนี่
ไม่นาน
มันตัดกัน เดี๋ยวมันผดอะ ไปพี่น้อง เดี๋ยวเราไปพ้อกันตอนกินพุ้นน่ะเนาะ เป็นจั่งใดก็มีแต่ว่าของ ไปเบิ่งของบ่าวสากนเนาะ วิธีเฮ็ดวิธีปรุงพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ถ่ายเบิ่งอยู่
นี่พี่น้อง ตอนนี้
มา มา มาพี่น้อง
หิวข้าวแล้วบ่าวเอจนสั่นเขาเบิ่งเพิ่น
โอ้ย 2-3 โมงแล้วเด้นี่
เอาสิตั้งกล้องก่อนเนาะ คันไปถือให้เพิ่นเด้อนี่ก็บ่ไหวเด้อเว้ย
ถือก็ได้
บ่ได้เบิดเด้อ เด้อ เพิ่นสิเฮ็ด
ຄັກຄືຫຍັງນີ້
ເອົາກະຕ່າເລີຍພີ່ນ້ອງ.
0.5 ກໍໄດ້ ກິນໝ່ອງເຂົ້າເຮົາເລີຍ. ເຮົາເຮັດໂຕໜ້ອຍເນາະ ມັນກໍເລີຍຍາກແດ່. ໃສ່ກະຕ່ານີ້ກໍຢາກຂວມຢູ່ແລ້ວນີ້ ເຮັດແຫ້ງນີ້. ອໍ ຄືສຽງ
ແຊບຢູ່ເວີຍ ຄືເກົ່າ. ດຽວແກະເຮົາ ເອົາຜັກມາໜ່ອຍດິ.
ມັນເຂົ້າກັນບໍ່ວະ?
ແລ້ວເຫັນມັນງາມ ມັນເລີຍເກັບ. ຂອງມັນຈະ
ກິນຕົວໃດດີບາດນີ້
ເສືອເຫັນເສືອມາງຄືເພິ່ນ ໄປກິນແຕ່ທານແບບບາໂກະເລີຍ. ໂກະອີສານພາແຫຼງ. ບາໂກະກໍຢ້ານສອງຄຳຊ່ຳນີ້ເນາະ. ກິນໄດ້ເລີຍເພິ່ນເນາະ.
ຂົມບໍ່ແກງ?
ຈະ
ບໍ່ມັກປະ.
ກິນໄດ້ເບິດ. ຄືເກົ່ານີ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ ບໍ່ວ່າຫຍັງກັນ.
ມາຊິຖ້າບ່າຍໂມງເຮັດ ບ່າຍໂມງທັນໄດ້ເອົາຢູ່.
ມັນງາມຢູ່ນະ ມັນເຢັນເນາະ.
ຫຼັບໄປເລີຍ.
ຫຼັບກິນເຢັນຫ້ວຍໆເລີຍ. ແມ່ນແຫຼະເພິ່ນວ່າ ຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາມ່ວນ.
ຖ້າຜູ້ເຖົ້າເພິ່ນຕ້ອງມັກດູເນາະ. ຜູ້ເຖົ້າເພິ່ນມັກນອນຢູ່ນາ.
ບັດເຮົາເຖົ້າໄປກໍຊິເປັນແນວນັ້ນວ່າອີກ. ແລ້ວກໍບອກລູກບອກຫຼານເບິ່ງນະ.
<laughs> ປ້າ ຕົວນີ້ອີກຄົນ. ຫິວບໍ່?
ເຫັນບໍ່? ສອງອັນເນີ້ຍ.
ຫິວ.
ກິນແຊບຢູ່. ຕັບມັນບໍ່? ຕັບ
ຕັບມັນແຊບບໍ່?
ແຊບເດ້ ລອງເບິ່ງນະ. ອໍ ລອງເບິ່ງ ມັນເປັນຫຍັງລະ?
ເພາະວ່າໜ້າຊິແດະ ເຊື່ອນະ.
ໜ້າຊິແດະ <laughs> ດຽວກົວວ່າຢູ່ແບບ
ໜ້າຂອງກະແດະພໍແລ້ວ ທີ່ມັນແດະຕື່ມຢູ່.
<laughs> ແຕ່ກໍຕົວກິນ.
ຊີ້ນມັນເປັນແບບນຸ້ມໆເນາະ ບໍ່ຫຍາບເນາະ ແບບຊີ້ນໄກ່
ແບບຊີ້ນໜ້າເອິກໄກ່ພີ່ນ້ອງ. ຕົວນີ້ແຊບກວ່າ.
เพื่อนมาดอนเพิ่นมา มาเนี่ยเพิ่น
อ่ามีแห้งว่ะ
ส่วนเพิ่นมาเผาหน้าซอยเนาะ
ผมมา
มีแต่เฮาไปเผาซอยเพิ่นนั่นน่ะเนาะ เฮ็ดได้ใจนี่เนาะ
แบบของพวกเวียดพวกจีนกินหั่นนะ เขากินแนวนี้เนาะ แบบเผ็ดๆเนี่ยเขาเฮ็ด เบิ่งเขากินคือแบบ
อืม
เขาตุน พอพริกเรียกก่อนก่อนเสียยังกะ
รักเขาแม่งปิด
หักแซ่บกะแซ่บนี่กะ ดีกว่ากินแนวที่จืดคือกัน
ว่ามาเขากินพริกไม่เหือไม่แห้งกัน มันโดดเผ็ดๆโดดจัด
อืม
มาบอกอย่าบอกกินหนาใช้
อยากกินเผ็ดคือกันแล้วข่อยน่าสิใส่มัน
อืม มันไก่ก็ดีอยู่นะแต่ว่ามัน เสียแต่ยางว่ามันไกล
คือแต่กี้กี่หอดเที่ยงกึก ไปเบิ่งที่นี่เขางามบ่งาม
เยี่ยมจุ่มเนาะ
อืม ปลาตอนนี้
น้ำมันเกิดไปเลย
อืม
อืม
แรงมาปิด ตำเช้ามาเปิด
ตัวเบิดกูให้
อืม
ปิดอยู่เห็นบ่แล้วมาปิดอยู่เถียง
มันเที่ยงไง
มาปิดอยู่ของเตอไฟ
เขามือหมองงับ เขาเจ็บหมองงับอยู่มันสิง่ายโพด เขาสิเอาง่ายโพด เขางับลงให้เขาก็เอาสายไฟเลยนะ
อืม ก็หันเอาคงเตอเจ้าแล้ว
อืม เฮ็ดมันยากเนี่ยเพิ่นก็สิมาเอากับมาหั่นอยู่พี่จ้ะ
อืม ปีหน้าบ่ได้สิได้กินอีกแน่
เบิดเลยเด้ยะมันเนาะ มันยะมันหายะมันสิเข้าจำศีลบ่ เข้าแต่ว่า
ฝนตกมันจะออก แล้วว่าแดดบด
หายามไหนผมไปจะกินอีก
ยามมันบ่มัน
กินก็กินทั่วทีปได้
กินสกปรก
คักอีหลีพี่น้องเอ้ย คำหนึ่งก่อน แซ่บมื้อนี้ ขอบใจบ่าวสากนเนาะ ที่มาเฮ็ดให้กินเนาะ อยู่มาหลิ้นนำ แต่ว่ามาจอบอยู่ไฮ่อยู่นา แล้วก็ถ่ายคลิปให้ฮอดนำกันนี่แหละพี่น้อง ก็ได้ไปไสนำกันเด้ออีดอกเนาะ ช่วงนี้ <coughs> คลิปนี้เฮาจะขอจบไปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็เบิ่งโฆษณาเฮาเนาะพี่น้อง เพื่อเป็นการสนับสนุนหลักของบ่าวเอเนาะ หรือว่าเป็นการซัพพอร์ตอีกอย่างหนึ่ง หรือว่ากดซุปเปอร์แตงก็ได้เนาะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง แล้วก็ฝากเข้าไปเบิ่งของบ่าวสากนเนาะพี่น้อง ภาษาไทย บ่าวสากนคนมักม่วนเนาะ ช่องเพิ่นเฮ็ดแต่กินแต่อยาก ถ่ายวิถีชีวิตของเพิ่นนี่แหละพี่น้อง ไป
แบบแนะนำเฮ็ดเมนูอีหยังอีหยังนะพี่น้อง ฝาก FC บ่าวเอเด้อ
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย